สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับการสร้างรายได้ใน TikTok นะคะสำหรับใครที่สร้างโปรไฟล์ของ TikTok ไว้แล้ว สร้างตามที่เคยแนะนำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อสร้างโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ต้องทำในขั้นตอนถัดไปก็คือ การเพิ่มเพื่อนให้ครบ หนึ่งพัน เราต้องมีเพื่อนครบ หนึ่งพัน ก่อนนะ เราถึงจะสามารถสร้างรายได้กับ TikTok ได้ เมื่อครบเพื่อนครบ หนึ่งพัน แล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่เราสามารถทำได้เลยก็คือ การปักตะกร้าสินค้า โดยการเราไปดึงสินค้าจากร้านค้าต่างๆ มาไว้ที่ตะกร้าของเรา นั่นก็คือการเป็นนายหน้านั่นเองนะคะ แต่เราจะทำอย่างไรให้เพิ่มเพื่อนให้ครบ หนึ่งพัน ได้อย่างรวดเร็ว ขั้นตอนที่รวดเร็วที่สุดแนะนำให้เข้าห้องไลฟ์สด และเราจะสังเกตอย่างไรว่าห้องไลฟ์สดห้องไหน คือห้องที่เราสามารถเพิ่มเพื่อนได้อย่างรวดเร็ว ให้สังเกตที่หน้าห้องนะคะ ก่อนเข้าห้องไลฟ์สดเขาจะมีเขียนหน้าห้องไว้ว่า ห้องรับมิตรภาพ แนะนำให้เข้าไปในห้องรับมิตรภาพ เพราะส่วนมากห้องรับมิตรภาพจะเป็นห้องใหญ่และมีเพื่อนเยอะ เพราะฉะนั้นเราสามารถรับเพื่อนได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองร้อย คน ใครที่จะเริ่มสร้างรายได้นะ รีบไปรับเพื่อนให้ครบ หนึ่งพัน และสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเข้าไปในห้องไลฟ์สดแล้วต้องทำอย่างไรบ้าง รอชมคลิปถัดไปได้เลยนะ ก่อนอื่นนะคะ แนะนำให้กดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ คลิปถัดไปจะมาแนะนำวิธีการเข้าห้องไลฟ์สดว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง และพบกันคลิปหน้านะคะ